สวัสดีค่ะ
Sister System
มีอยากได้ของใครเป็นพิเศษ
ไม่ไว้ใจใครเลยนะคะ
จะเชื่อใจได้ไหมก็อยู่ที่ดุลพินิจของตัวบุคคล
อ่า หลับตาไป
ห้ามหันมาดูนะคะ
น่ากลัว
เนี่ยมันเปิดตาหรือเปล่าแอบดูว่าหันไปหันมา
เครียดมาก สุดไม่ออกจากบ้านอ่ะเฮ้ย
ค่ะ
จริงเหรอไม่มั่นใจเลยอ่ะ
สืบเนื่องจากคราวที่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ Safari World ที่เราไปเนี่ย เรามีบอกว่าเราจะพาไปคาเฟ่ซึ่งก็คือวันนี้นั่นเอง แต่เราจะไปอย่างธรรมดาไม่ได้ เราก็ต้องมาแต่งตัวกันก่อน
ใช่ค่ะ เพราะเรานะคะได้ invitation card มาจาก Samsonite นะคะ ให้ไปดูนิทรรศการที่แบบว่าศิลปินคุณรีนพีเนี่ยเขาวาดรูปแบบว่า moment น่าประทับใจของเราเอาไว้นะคะ เราก็จะต้องไปเยี่ยมชมงานนะคะ แล้วก็ไปดูว่าแบบอุ๊ย สวยขนาดไหน
วันนี้ก็เลยจะ special นิดนึง เราจะแต่งตัวกันแบบธรรมดาไม่ได้ แล้วก็จะแต่งตัวเองไม่ได้เหมือนกันค่ะ
เพราะเราอะเห็นมานะคะใน Reels TikTok ที่มี challenge ก็คือการที่เหมือนกับว่าเราสุ่มเลือกว่าเราจะได้ใส่ชุดอะไร วันนี้เราก็เลยจะมาทำแบบนั้นกับพี่ๆน้องๆเรานะคะ ความยากก็คือทุกชิ้นที่เลือกมาจะเป็นพี่หรือน้องเราเลือกมาให้นะคะ แล้วเราก็ต้องสุ่มด้วยว่าเราจะได้ชิ้นไหนที่เขาเลือกมาให้นะคะ
มีอยากได้ของใครเป็นพิเศษไหม
ไม่ไว้ใจใครเลย
ไม่ค่อยไว้ใจทั้งพี่ฟางและฟินเลย
นี่ไงไม่ไว้ใจใครเลยนะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าพวกเราสามคนเนี่ยใช้เสื้อผ้าด้วยกันนะคะ แต่ว่าต่างคนก็จะมีแต่ละสไตล์ของตัวเอง แต่วันนี้ก็คือหยิบผสมรวมมา เพราะว่าก็ด้วยความรัก
เอออ่ะ
ห้ามหันมาดูนะคะ
น่ากลัว
หลับตาไป
ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะที่แบบว่าหูใครใส่แล้วก็จะต้องแบบดูดีแน่นอนนะคะ แบบว่าไปได้กับทุกลุคแน่นอน
เฟย์ท่อนล่างอันเนี้ยคือแบบรับรองเลยว่าเฟย์ใส่แล้วต้องแบบชอบ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เข้าได้กับแทบทุกลุคเลย
แล้วก็ไม่ต้อง
เขาได้กับทุกลูกทั้งสองคนเลยนะ
ไม่ต้องกังวลว่าถ้าได้ท่อนบนเป็นอะไรเลย ถ้าใส่ท่อนล่างเนี่ยมันรอดชัวร์
ใช่ของฟินนะที่เลือกให้พี่เฟย์ก็คือแบบว่าใส่
ใส่ได้แน่นอนพอดีเป๊ะ ไม่มีหลวมไปไม่มีใหญ่ไป
เอ้ยก็ไม่มีใหญ่ไปไม่เล็กไป
มีเล็กไปปะ
เพราะว่าเป็นของพี่เฟย์เองนะคะ
เนี่ยมันเปิดตาหรือเปล่าแอบดูว่าหันไปหันมา
โอเค
เข้าได้กับทุกลุคทั้งสองคนเลยใช่ไหม
ใช่
ห้ามถามเยอะเลือกเลย
คุณไม่ได้คะแนนอะไรอยู่แล้วป่ะกับการที่คุณเลือกอะ
ไม่ได้
เอาอันนี้
โอเค
นี่ค่ะ คนละสไตล์สุด
เห็นชิ้นเมื่อกี้ที่พี่เพนเลือกไปแล้วก็จะต้องรู้ว่าแบบ เฮ้ย อันนี้มันแบบเข้าได้อย่าง
ดีงาม
อันนี้เลือกให้เข้าถูกป่ะทั้งสองคนอะเลือกให้เข้าหรือเลือกให้มันไม่เข้าบอกก่อน
ๆรู้สึกว่าอันนี้ค่ะ
ด้วยรักก็จะต้องแบบหวังดีอยู่แล้วปะ
แล้วมีไหมล่ะด้วยรักเนี่ย
เลิศเลิศ
เอาง่ายๆ
เริ่มน่ากลัวแล้วนะ
เอาง่ายๆ สิ่งที่ฟังเลือกกับฟินเลือกต่างกันทุกอย่างทั้งแบบทั้งสี
แต่ว่ามันไปด้วยกันได้ดี
ใช่ค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอไม่มั่นใจเลยอะ
เราไม่แกล้งกัน
อ่ะ เลือกเลยค่ะ
ถึงเวลาแล้วนะคะ
ดีบ้างก็ได้
อ่ะ
โอเค
มันเหลือบเห็นชัวร์อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง
ไม่มีเสียงกูกิ้งแล้วอะ
สองสาม
พี่เพชรต้องเลือกของฟินแล้วแหละ คือถ้าเลือกของฟินแล้วแบบจะ complete look มากฟังว่าของฟางมันจะได้อีก feel นึงเอาจริงเมื่อกี้เลือกอีกใบหนึ่งมา แต่โปรดิวเซอร์บอกว่าใจดีจังเลย
ก็เลยเลือกมาอีกใบซึ่งก็ก็ใจดีเหมือนกัน
ก็เลยเปลี่ยน เพราะว่าใจร้าย
ดูมันมีเสียงกุ้งกิ้งเห็นไหม
อันนี้แบบว่า <laughs> ถ้าพี่เฟย์ได้ไปนะคะ พี่เฟย์จะสามารถแบบว่าปรับสไตล์ของตัวเองได้
เครียดมาก สุดไม่ออกจากบ้านอ่ะ ไม่สวยแน่เลย นี่ก็ได้
เฮ้ย
เป้หันมามองอ่ะ ชอบเลยไม่สนุกอะไร
เอาใหม่
หนึ่งสองสามนี่คือเลือกมาแบบว่าใจดีมาก
สองสาม
เลือกเลยเหรอเลือก
สุด
เลือกเลยเหรอ
เลย เลือกเลยเราแบบ
เก่งมาก
ๆอ่ะ
ว่าเท่าเทียม ขวาซ้ายขวาซ้าย
good choice ท่อนล่างของพี่ฟางที่เลือกมาให้นะคะ จะบอกว่าก็โอเคแหละเนาะ
พูดมากกว่านี้อ่อน
แค่นี้ ดีค่ะเป็นสไตล์ที่แบบว่า
เออ
ดีค่ะ
ใช้สวมใส่สบาย มีซิปมีกระดุม
มีเชือก รู้เลยโอเค
ของเฟย์ของเฟย์อันไหนนะเราอะกัน
น่ารักทั้งคู่บอกไม่ได้
ต้องใช้ดวงวิญญาณจิตวิญญาณและโชค
ดวงวิญญาณเลยเหรอ เอาอันนี้แล้วกันอันนี้
โอเค ท่อนบนของเรานะคะ
ช่วยขายให้ชื่นใจหน่อยขอร้อง
ท่อนบนก็
ตัวนี้พี่ฟางชอบใส่
ไม่ต่างกันมาก อันนี้พี่ฟังก็ชอบใส่นะ
ยังไงอ่ะ มันเข้ากับท่อนล่างป่ะเอาดี
เข้าดิ มันก็เป็นสีที่แบบว่าโอเคทั้งคู่เป็นสีโทนแบบ
ทนวันอังคาร
เขาเกิดวันพฤหัส
อ๋อ
ๆ ถ้าเกิดว่าเฟย์เลือกเฟย์จะเลือกของใคร
ถ้าเป็นเฟรเลือกอะคุยยากอ่ะ แล้วแต่วันนั้นสีอะไร
แล้วแต่เออ แล้วแต่ว่าวันนั้นแบบว่า
สีไหนกาลากินี
ฟินนะถ้าเป็นฟินฟินจะเลือกของใคร
ถ้า
อยู่ที่ว่าตื่นมาแล้วผอมหรืออ้วน
เออ คือถ้าสมมติว่าตื่นมาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย วันนี้แบบเบลล่าฮาดิดก็จะต้องเลือกของฟิน
ดิดเหรอเรื่องของฟินแล้วของเฟย์อะ
ถ้าผมเองก็รู้สึกว่าวันนี้
เบลล่าฮาดิดน้อยหน่อย
เมื่อกี้ข้างล่างของฟินแล้วข้างบนฟินก็น่าจะเอาให้มันเข้ากันปะหรือเอาฝั่งนี้
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้
โอเค
ผัดกันบ้าง
เธอเลือกก่อนเลยซ้ายหรือขวาเดี๋ยวค่อยโชว์
เอ้าได้ไงอ่ะ ไม่ได้
อาบอกว่าอันหนึงสีขาว อันหนึงสีน้ำเงินจบ
หุยฟิน
เอ้าก็ให้เลือกเลย ก็เขาไม่รู้ว่าชิ้นก่อนหน้านี้เขาเลือกอะไรไป
ก็คือง่ายเลย
อันหนึงสีขาวนะคะกับอีก
แต่ไม่บอกว่าอันไหนสีขาวอันไหนสีน้ำเงิน
เออมีกระเป๋าสีขาวเลือกมาประมาณสามอัน
ไม่ไม่มีอะไรกุ้งกิ้งเลยเหรอ
เอาอันนี้ค่ะ
โอเค
สีอะไรอ่ะ
ฮัลโหล
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ของเฟย์คืออะไร
สีขาวทั้งสองอัน
safe safe ทั้งคู่เลย
จริง
มาขายหน่อยสิ ต่างกันยังไง
อันนี้จริงๆแก้ปัญหาได้เพราะว่ารู้สึกว่าชุดที่ผ่านมาเข้าได้กับทั้งสองอัน มันจะเป็นปัญหาว่าอันไหนดีแต่ถ้าอันเนี้ยสุ่มก็คือหมดปัญหานั้นเลย
แค่คุณต้องเลือกตอนนี้
อันนี้แล้วกัน
อ่ะ สีโทนแบบเธอ
ก็คือรู้ใช่ไหมว่าปกติมันไม่ค่อยใส่อะไรสีสี
อ่ะฟินฟินเลือก
ไม่สีสีอยู่ในโทนที่เป็น comfort zone ของฟิน
แล้วแต่ว่าเดี๋ยวแค่แค่มันคือสวยทั้งคู่ แต่ว่ามันจะได้ลุคที่มันต่างกัน
วันนี้เราอยากแบบ preppy หรือว่าวันนี้เราอยากแบบ yo yo ก็ถ้าฟินอยากรู้สึกว่าสวยอะก็เลือกของพี่เฟย์
สวยอะ ของฟาง
จะมีความแบบ
อันนี้ก็ได้
เรียบโก้
อ่า แสด
แสดง
ง
น่ารัก
อันเมื่อกี้ต่างกันที่ทรง อันนี้ต่างกันที่สี
มีสีอะ
ก็คืออยากได้แบบ preppy หรือโยโย่
สีอะไรกับสีอะไรบ้างคะ
เป็นสีที่สวย เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นสีสด
เป็นสีที่อยู่แบบอืมดูแล้วแบบสบายสายตา
พอเมื่อกี้ฟินเลือกท่อนล่างมัน preppy แล้วปะเออแต่ของเออของพี่ฟางก็น่ารักอยู่ ของฟรีเฟย์ก็น่ารักอยู่มันก็ดูแบบ
เป็นอยากโยนเหรียญมากเลยตอนเนี้ย คือแบบว่าข้อมูลที่เขาให้มามันไม่มีอะไรใช้ได้เลย
ก็ preppy กับโยโย่ไง
แล้วก็ไม่รู้ว่าไหนโยโย่ไหนเพชรอันน่าวันนี้
อันนี้โย
โอเค
น่ากลัวชัวร์เรื่องแย่ชัวร์
เขาชอบ preppy
แสดงเรามาอีกแล้วนะคะ ตามคอนเซปต์เดิมเลยค่ะ
เออ อันหนึ่งโยโย่อันหนึ่ง preppy
แต่ว่าใส่ของได้เยอะเพราะว่ามันเบา
อันนี้ก็จุมากของฟังก็จุมากเหมือนกัน
อันนี้ก็คือได้ของเฟย์ choice เยอะยากด้วย
อ่ะ
เอาวันนี้
อันนี้ก็ได้ อุ๊ย จริงเหรอ
จริงปะเนี่ยฟิน
ทำไมไม่เลือกของเฟนเลยวะ What's the problem คู่อธิบายมากไม่ได้เดี๋ยวน้องรู้
ให้เลือกเขาบ้างเดี๋ยวร้องไห้คิมุโกะ
เย้
แสดงครบเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้กำลังกำลังจะมา
ได้เวลา
ไปต้อง
ใส่
แจกชุด
มาเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ทุกคนหลับตานะคะ
ทุกคนต้องหลับตาด้วยเหรอ
เราก็จะต้องให้
จริงเหรอ
จะมาอยู่ในมือเองสิ่งของที่เราเลือก
เอ้
ค่ะรู้แล้วชิ้นนี้แหละที่พินพยายามจะไม่เลือก
ย เบลล่าฮาดิดขึ้นอ่ะ
เห็นไหมของชินน่ารักปะ
เห็นป้าชุดฟังสิ่งที่ฟังเลือกให้ฟินน่ารักมาก
เราเลือกอันนี้เป็นล่า
อ๋อเนี่ยเหรอเบลล่าฮาดิดเดี๋ยวพวกเราไปเปลี่ยนชุดนะคะ
ไปค่ะ
แล้วก็ดูว่าจะใส่ออกมาเป็นแบบไหนนะ เอ้ยถือว่าเป็นพี่น้องที่รักกันอยู่
เออ
เออ รักกันอยู่
เออ
ไปะ
ไปค่ะ
ลุยค่ะ มาแล้วนะคะลุค
ชุดมันเข้ากันไหมคะเนี่ย
เฟย์ได้เป็น center โดยที่ไม่ต้องแบ่งแยกอะไรเลย
จริงค่ะเอายืนหน้าค่ะ
ส่วนที่ฟางก็คือกางเกง ขอโทษทีที่หยิบกางเกงเฟยมาให้มันค่อนข้างจะยาวนิดนึง
ยาวเอาจริงตัวนี้ก็ยาวตัวนี้ก็ลากพื้นแล้ว
ตอนนี้ก็ยาว อันเมื่อกี้ก็คืออย่างนี้เลย ต้องใช้ชีวิตนิดนึงนะคะ วันนี้ต้องเปลี่ยนกลับนิดนึง
เอาเป็นสีที่คล้ายที่สุด
โอ้ยชุดฟินกับฟางเข้ากันเลยอ่ะ
ใช่ปะ
จริงก็บอกแล้ว เธอเกิดมาเพื่อเป็น center อีกสักรอบเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่เลยนะคะ
ไปเลยดีกว่า เย้
ถึงแล้วว้าว ตอนนี้ก็อยู่ที่ฟิกเอกมัยแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือที่ที่จะมีการโชว์รูปภาพของพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่นี่เลย อันนี้เป็นไข่ให้ถ่าย
ดูออกไหมดูออกไหมว่าคือใคร
ให้ถ่าย เห็นป่ะเราใส่สีนี้มาด้วย
เอ้ย
นี่นี่นี่ฟังอยู่นี่
good choice นะคะ
ฟังอยู่นี่ Come with me ค่ะเย้
ฟินอยู่นี่นะคะ
ฟินเหมือนมาก
เป็นเหมือนจริง
น่ารักมากแต่ว่า
น่ารักมาก อันนี้คือแค่แบบคำเชิญชวนจากด้าน
ส่วน
ใช
นอกเพราะว่าเต็มที่เนี่ยเขาจะมีอยู่ข้างใน
่
เรียกว่ามีเป็นแบบหลาย box ให้ทุกคนได้ดูกันแบบเต็มอิ่มเลยนะคะ
เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันดีกว่าไปเดี๋ยวสั่งเครื่องดื่มขนมก่อน แล้วก็เราขึ้นไปดูในเทศกาลจริง ๆ ข้างบนกันดีกว่าค่ะ แล้วเขาก็มีเมนูพิเศษนะคะสำหรับสาขานี้ เพราะฉะนั้นเราต้องลองเซตนั้น เราไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ แถวเอกมัยเนี่ย
ต้องลอง
อ๋อ
อุ๊ยที่นี่กาแฟอร่อยมาก
นี่นี่นี่
I love
มีกิจกรรมด้วยนะคะ เขาจะมีการแจกกระเป๋า
อุ้ย
Samsonite ด้วยแต่รายละเอียดอุบไว้ก่อนเดี๋ยวดูไปท้ายคลิปก็น่าจะได้รู้กันนะคะ
เว้ย ต้องอยู่กันไปก่อนนะคะ
เออ
Oh my god
เฮ้ยเขาสะดุดตาตรงนู้นก่อนเลยโอ้
เป๊ เหมือนมากอะ
ชุดเหมือนที่เราแบบ
สีแดงแล้วก็
ใส่ตอน
ไปซาฟารีอะเหมือนมาก
น่ารักน่ารักอ่ะอุ้ย
ไอ้โอ้ยรูป่รูปตอนเด็กน่ารัก
นี ทุกคนดูอันนี้อันนี้
รูปตอนเด็กน่ารักมาก
อันนี้คือตอนแรกที่ถ่ายแบบถ่ายตรงหน้ายีราฟอะเฮ้ย
so cute
นี่ไง
อ๋อแล้วมีนี้ด้วยนู้ด้วย
แล้วก็เฮ้ยมันเป็นเรื่องราว
ไม่น่ารักแล้วก็พาฟินไปถ่ายรูปต่อ
เออ
แล้วอันนี้แบบโอ๊ยไปดีกว่า
อ่ะ
แล้วก็แบบโอ๊ยอันนี้ฝันถึง
พิมก็ฝันถึงว่าจะมีอะไรบ้างนะ เพราะว่าแบบ my first time แบบ
In Safari World
visit ที่ Safari World
เฮ้ย ตรงที่เราไปให้อาหารน้องนกกันแล้วก็มีคนร้องไห้
แล้วมีคนล้อเลียนฉันว่าฉันร้องไห้ นี่ก็คือตอนที่เราเดินเข้าไปในสวนนกเหมือนกัน ฟังกลัวทั้งหมด นี่ก็คือแบบ
มันเป็นเรื่องราวต่อกันค่ะทุกคนก็คือว่าเริ่มจากทางนู้นเสร็จแล้วอันนี้พี่ฟางก็ยังกลัวอยู่ก็แบบมาแบบปลอบใจไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะแค่นกเองอย่างเงี้ย
หูเมื่อกี้น่ากลัวมากเลยอย่างนี้แล้วเฟย์ก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าฟินก็แบบนกน่ารักออกอะไรอย่างงี้
เฟยหัวเราะอ๋อเฟยก็แค่มีความสุขที่แบบได้ไปเที่ยวกันแบบครบ
ใช่ มีความวิงเฟย์บอกว่าเห็นไม่เห็นน่ากลัวเลยหน้าตาอย่างเงี้ยไม่เห็นน่ากลัวเลย
ๆมีอีกมีอีกเขายังมี detail เพิ่มเติมอีก
ซึ่งอันนี้แบบ accurate มากเลยนะคะ เพราะว่าแบบกลับมาจากซาฟารีวันนั้นฟินก็คือฝันแต่แบบนก เพราะว่าแบบนกน่ารักมากนกฮูกแบบว่าแบบน่ารักมากเลยนะคะทุกคน
น่ารัก สุด
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าเรื่องราวมัน match แค่ไหนก็อย่าลืมไปดูเทป Safari World ก่อนหน้านี้นะคะทุกคนขอแอบถ่ายรูปนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งกินขนมกันนะคะ
ๆใช่ค่ะ
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Every day after day, I Tryna go out my way, 'cause I wanna secure you. Oh, I wanna, wanna, wanna see you every night after night. Can we forget about time? Cause I wanna adore you. Oh, I wanna, wanna, wanna make you mine.
น่ารักมากเอาจริงคือก่อนที่จะมาถึงอ่ะ
จริง
ก็พอจะรู้มาก่อนนะว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะแบบมีการวาดการ์ตูนพวกเราแต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะเจอตั้งแต่ welcome แต่ข้างล่างต้อนรับ
ใช่
ที่คัพสลีปก็คือแบบมีเราด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะแบบ feature ทุกคนเลย
โอ้จริง น่ารักมากคือมันน่ารักไปหมดทั้งแบบตัวหนังสือทั้งทุกสิ่งอย่าง
น่ารักมาก
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเวลาที่เราคอยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ชิมเมนูเรียกว่าเป็นเมนูพิเศษที่จะมีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้น
อืม
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือมีเฉพาะที่สาขาเอกมัยด้วย
ใช่อ่ะอธิบายความพิเศษของเมนูก่อน
เอ อ ได้ยินมาก็คืออุ้ยน่ารักจังเขาให้แบบความสำคัญกับทุกๆ detail จริงๆ อย่างกิมมิคของเมนูนี้ก็คือ สิ่งที่มัน represent ความเป็น family มันก็คือความหอมละมุนความอบอุ่น คือมันเลยมาจบที่รสชาติของช็อกโกแลตที่อยู่ตรงนี้นั่นเอง
เออ
อย่างอันนี้นะคะ ชื่อว่า Choc Drop
อืม
แล้วก็อันนี้ก็ชื่อว่าอะไรคะ
คำแบล็คค่ะก็เซตนี้นะคะ
Come Black
ก็จะมีเครื่องดื่มที่มีกาแฟ แล้วก็ไม่มีกาแฟนะคะ
ใช่สำหรับใครที่ไม่ดื่มกาแฟ แล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นตัวครอฟเฟิลค่ะ ชิมเลยละกัน
เป็น banana croffle ใช่ไหมคะเมนูนี้
ใช่ค่ะเฮ้ยเขาตัดมาให้แล้วอะ
หิวมาก
happy
อ่ะอ่า
อื
อ่ะ
ทุกคนนะคะ
ม อุ้ยอืม ขอบคุณค่ะ
อืม
อื ม I love chocolate มาก
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากชิมเมนูต่างๆนี้นะคะ ก็มาได้ที่สาขาเอกมัย เพราะถ้าไปสาขาอื่นก็จะเจอเมนูอื่น เพราะว่าแต่ละสาขาเนี่ยจะมีเมนูไม่เหมือนกัน
อืม
งาน Samsonite Red Toy X Green P เนี่ยนะคะเขามีทั้งหมด 3 สาขาด้วยกันจัดที่ fix นะคะ อย่างสาขาเอกมัยเนี่ยจะ represent ความเป็นครอบครัว ก็จะเป็นเรื่องราวของพวกเรา ส่วนสาขาอื่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของคนอื่นๆนะคะ สาขาศาลาแดงก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคู่เพื่อน จะเป็นคู่ของแพรวากับพลาสเตอร์นะคะ
แพรว่า
แล้วก็สาขาปฏิพัฒน์จะเป็น moment คู่รักจะเป็นจูเนียร์หนูนาอืมแต่ถ้าอยากได้สาขาที่น่ารักมากๆ
นี่
ก็ต้องมาสาขาเอกมัยนะคะ เพราะเป็นเรื่องราวของพวกเราค่ะ
ค่ะและถ้าอยากชิมเมนูขนมที่อร่อยมากๆ ก็ต้องสาขาเอกมัยเหมือนกัน อุ๊ยมีวันที่ 8 มีนาถึงวันที่ 6 เมษายนนะคะ ต้องรีบหน่อยนะ 1 เดือนคือผ่านไปเร็วมาก
และอย่างตอนต้นที่เราบอกไปนะคะ ว่าที่เนี่ยเขามีกิจกรรมให้ร่วมทำกันด้วยนะคะ ก็คือสาขาแต่ละสาขาเนี่ยก็จะมีผู้โชคดีสาขาละ 5 ท่านนะคะ เพื่อที่จะได้รับ Samsonite Red Toys นะคะ สามารถเลือกสีได้ด้วยนะ ขนาด 20 นิ้วมีทั้งหมด 4 สีค่ะ
ส่วนวิธีการร่วมกิจกรรมเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ตรง description นะคะ
อย่าลืมไปเช็คกันนะคะ
พอเรารู้กิจกรรม อยากเล่นเองเลยเขาแจกเยอะนะทั้งหมด15ใบใจดีมากได้ด้วย
ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากจะมาเห็นความน่ารักแบบนี้ แล้วก็อยากจะมาชิมขนมอร่อยๆย้ำอีกทีหนึ่งค่ะ วันที่ 8 มีนาถึงวันที่ 6 เมษายนนี้นะคะ ที่สาขา Fix เอกมัย มาชมรูปพวกเราแล้วก็ถ่ายรูปแท็กมาให้พวกเราดูด้วยเยอะๆเลย
ใช่แล้วก็
ใช่ค่ะ
มันแบบมีมุมเยอะมาก
แล้วก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของ Samsonite Red ด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ก็เจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย